รถโตโยต้าอแวนซ่า เบรกจม เวลาเหยียบเบรกแล้วจม สาเหตุมาจากกระปุกเบรกบนรั่ว เข้าศูนย์ ศูนย์บอกกระปุกรั่วยกกระปุก สามหมื่นกว่าบาท แต่ซ่อมร้านข้างนอก แค่ห้าพันกว่าบาท นะฮะถอดกระปุกเบรกออกเลย ในแม่ปั๊มเบรกมันจะมีสองช่อง ช่องหนึ่งกับช่องสอง ช่างบอกว่า ซีลระหว่างช่องหนึ่งกับช่องสองรั่วไปหากัน เวลาเหยียบเบรกมันอยู่พักหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะจมลงไป เปลี่ยนกระปุกเบรกแล้วอาการหาย แม่ปั๊มเบรกบน ถ้าเข้าศูนย์เขาเปลี่ยนยกกระปุก สามหมื่นกว่าบาท แต่นี่เราซ่อมข้างนอก เปลี่ยนแค่แม่ปั๊มเบรกบน ห้าพันกว่าบาท